นอนดีแต่ว่า ตัวนอนหลับ นี่แหละขามันหลายเลยขามันยาว ไปไป เออ โอ้ โอ้ตื่นไหมเนี่ยน่ะปึ๊บ
งงงง
โอ้งงเนี่ยน่ะเอาลุกลุก
งง
เอาลุกลุกลุกอึ๊บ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 
งง
อึ๊บอึ๊บ
อะไรวะอะไรวะ
อึ๊บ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 อู้ ลุกแล้ว ปวด
เหยียดขา
ขาปวดปวด
<laughs>
เหยียดข้างก็เด็กน้อยตัวนะ นี่เพิ่งเงาหางมันอย่างเงาหางมันใหญ่เลย เงาหางเงาหางแง่เลย
อืม
ได้มือเลยวะ
พ่อหามือไป
มันเขาหามืออยู่แล้ว เงาหางมันใหญ่เลย ถ่ายมันก็หลาบดีเลยพวกว่า ขาปอกขาเงาปอกขาใหญ่ยาว มัน150กว่าแล้ว เต็มใจ ขามันหลาย จะออกมาที่แรก107ออกมาตัวนั้น170 75มันยังสูงร้อย ออกสอนรามออกมาที่แรก175มันสูง165แล้วนะ สอนราม มันสูงขามันหลายป้องขามันหลายป้องขามันยาวป้องขามันใหญ่ ไว้หน่อย นี่ประมาณที่มือหามือแล้ว เงาหางก็ใหญ่เงาหางนั่นเงาหางแง่เงาหางก็ใหญ่ ไปหน่อย มันสูงอยู่แล้ว ตัวเนี้ยมันได้150ขึ้นอยู่แล้ว เนี่ยสูง150ขึ้นอยู่แล้วแม่นะเพราะว่าถ้าสอนล่ามออกมาที่แรกกัน175มันยัง165แล้วนะ ความสูงมันแม่นี่มันออกมา182เซนนะพอสมบัติเบิ่ง มันสูงแล้วป้องขามันหลายแล้ว เงาหางกับเงาหางไง นี่ขวนก็ดีขวนยังไม่ได้ขวนดีอยู่ดินี่คือขวนมันตรงกันกับตัวนี้นะขวนมันนี่มันตรงกันปุ๊บเราเรียกขวนหาบเงินหาบทอง แต่ทางนี้คือกันทางนี้ก็ตรงกันคือกัน เรื่องขวนดีขวนหาบเงินหาบทอง โบราณมันอื่นมันผู้ใดได้ไปก็อีกคำคูณน้ำห้องต่อ เนี่ยขวนไหนมันขาหน้ากับขาหลังมันสื่อกันสิสื่อกันมาสินี่คือขวนหาบเงินหาบทอง โบราณมัน เพิ่นว่าไว้นะขวนหาบเงินหาบทองหันผู้ใดได้ไปมันเป็นคำเป็นคูณน้ำห้องน่ะ ให้ว่าคำคูณพระเขาห่างเขามีให้ว่างั้นได้ไป นี่คือขวนมันดีขวนค่อยน้อยตัวนี้ แล้วแข้งขาก็ไงนี่มันคือลูกเบิ้มพันล้านเนี่ย
หา หาหลินน้ำข้น
ลูกเบิ้มพันล้าน แข้งขามันไง เอาหางมันดีหางก็ยาวตัวน้อย หางก็ยาว ขวนหางนี้กันขวนหาเงินหาทองมันตรงกันเถอะมันซื้อกันทั้งสี่ตัว อันผู้บ่เบิ่งว่าเป็นก็สิบ่รู้จักล่ะยังพ่อสำเคยเบิ่งเป็นคือยังพ่อสำซื้อมาแม่แรกแม่น้ำ อ้อยพ่อสำซื้อมา พ่อสำก็เบิ่งบ่ออกดอกว่าควรหาบเงินหาบทองเป็นจั่งใดเพิ่นแนะนำให้เบิ่งพวกกรรมการพวก มารับปรมาจารย์ของครูอาจารย์เพิ่นก็บอกเบิ่งกล้วยแม่นี่มันควรหาบเงินหาบทองแม่น้ำอ้อย บัดนี้มาเบิ่งแม่นี่ก็ขวนหาบเงินหาบทองกัน พอทำได้มาตัวเดียวกับต่อกันมาเรื่อยต่อมาเต็มคอกเต็มเลี้ยงแล้วนี่เป็นกล้วยเลี้ยงคนเลยนะ แขนขามันยาวแขนขาไงแล้วมันก็มีตาเตี้ยมแก้มจ้ำอยู่ดิ ตาก็เตี้ยมแต่ว่าท่านออกเพิ่นน้อยอยู่มันขาวมันก็เบิ่งเฮาเบิ่งบ่ชัดเด้แต่แก้มจ้ำนี่มีแก้มจ้ำพร้อม ตาเตี้ยมแก้มจ้ำพร้อม ขนก็ดี แขนขาใหญ่แขนขายาว เกินกล้วยน้อยนี่หรอกมันขามันยาวกับกล้วยเฮาธรรมดากับกล้วยมันไกลกันหลายอยู่ แม่นก็ใหญ่คำพันธุกรรมมันก็ดีนะมาดี มันนอน ขามันหลายเลยขามันหมดยาวตัว หมดขามัน เพียขามันหลาย ขามันยาว ตัวน้อยแต่มันขายาว
อืม
เดี๋ยวพ่อสำส่งให้เบิ้ง อยู่ในนี่แหละ ลูกสาวส่งให้เบิ้ง ของพ่อสำถ่ายแล้วมันเหมือนกล่องมันนั่น พื้นที่เต็มมันหน่อยเลยเอากล่องลูกสาวถ่าย